สวัสดีครับเจอกัน
สวัสดีครับนี่คือ <laughs> นี่คือ
Monster House มันจะพลาดทุกการเข้า
ถูกต้องนี่คือ Monster House วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง
ครับผม
5 คำถามสำหรับมือใหม่ในการเลี้ยงแมงมุมทารันทูล่า
โอเค
โอ้โหผมบอกว่าส่วนตัวที่ผมชอบมากเพราะผมโอ้โหเคยเลี้ยงมาตั้งหลายรอบแล้ว
อ่า น้องปีก็เลี้ยงกันมายาวนานแล้ว
เลี้ยงโอ้โหเลี้ยงเยอะทั้งของไทยของเทศ
สมัยก่อนใช่ทุกวันนี้ก็ยังเลี้ยงกันอยู่
ทุกวันนี้เลี้ยงกันอยู่ครับตัวเท่านี้ไม่โตทีลืมให้อาหาร
ใช่ <laughs> โอ้เศร้าเลย คนดูอยู่แบบโหแม่งโปพอมาดูแม่งลืมแม่
<laughs> วันลืมให้อาหารก็มาทำงานอื่นเลี้ยงชีพก่อนตอนนี้
กด กูเลิกติดตามแม่งเลย
<laughs> อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฟังอันนี้ก่อนรับรองได้ประโยชน์
โอเค อ่า
5คำถามยอดฮิตสำหรับมือใหม่มีอะไรบ้าง
เลี้ยงทารันทูล่าโอเคมีอะไรครับข้อแรก
ใช่ครับ ข้อแรกก็คือส่วนใหญ่คนจะถามเยอะเลยได้มุมทารันทูล่ามาเลี้ยงที่ไหนเลี้ยงในไหนเลี้ยงตรงไหนวะอะไรเงี้ย
<laughs> นี่คุณใช้คำแบบเหมือนที่เขาถามเลยนะเลี้ยงในไหน
จริงเหรอพี่ครับผมจะเลี้ยงแมงมุมผมเลี้ยงในไหนดีพี่
อ่า เออเออเลี้ยงในไหนก็คือเลี้ยงสถานที่เลี้ยงนั่นเองแต่น้องๆชอบถามว่าเลี้ยงในไหน
เลี้ยงในไหน
อันนี้มันต้องแยกประเภทก่อนทารันทูล่าก็มีทารันทูล่าที่เป็นต้นไม้กึ่งต้นไม้ทารันทูล่าที่อยู่ตามพื้นดินปกติทีนี้มันเลี้ยงในกล่องเลี้ยงเหมือนกันนี่แหละแต่ว่ากล่องเลี้ยงเนี่ยก็จะมีลักษณะรูปทรงที่ค่อนข้างต่างออกไป
ตามพื้นดิน ก็คือตามประเภท
ตามประเภทก็คือทารันทูล่าเป็นพื้นดินก็เลี้ยงในกล่องเลี้ยงที่เป็นปกติธรรมดาถ้าเป็นกึ่งต้นไม้หรือต้นไม้ก็เป็นกล่องเลี้ยงทรงสูงหน่อย
อ๋อสูงแบบนี้
จะเป็นทรงสูงหน่อยใช่
เพื่อจะได้ใส่ไอ้พวกไอ้ของประดับ
ถ้าเนี่ยเดี๋ยวผมชี้ให้ดู
ไหน
นี่อันนี้ถ้าเป็นนี่ครับนี่
เห็นไหม
เทนอันนี้ทรงสูงเลี้ยงทารันทูล่าต้นไม้จะเป็นทรงสูงแต่ถ้าเป็นทรงธรรมดาทั่วไปก็จะเตี้ยๆลงมา
ข้างหลัง นี่ ทรงสูง อ๋อ ก็คือพื้นที่ทางราบแล้วก็ของพวกที่อยู่บนดิน
เลี้ยงบนดิน
ทางตั้งนี่ก็คือพวกต้นไม้อ๋อ
ก็เลี้ยงแบบบนต้นไม้ก็คือเป็นกล่องเลี้ยงกล่องเลี้ยงก็มีหลายประเภทครับเป็นกล่องเลี้ยงพลาสติกเจาะรูแบบทำเอง
เขาเจาะรูทำเองด้วย
ทำเอง
อ๋อทำเองได้
กล่องเลี้ยงพลาสติกมีขายดีหน่อยราคาโอเคหน่อยไม่แพงมาก
ดูดีดูสวยงาม
ดูดีขึ้นมาหรือจะดีเลยเป็นกล่องอะคริลิกใสสวยๆก็มี
โอ้โหนี่สวยนี่ดี
หรือจะเป็นตู้กระจกแบบข้างหลังนี้ก็ได้
แบบนี้ก็ได้อ๋อ
มีหลายแบบใช่
แล้วแต่ชอบแล้วแต่รสนิยมแล้วแต่งบประมาณและเงินทุน
ครับผม ถูกต้องแล้วในที่เลี้ยงแบบไหนเนี่ยแต่ละชนิดก็คือจัดสถานที่เลี้ยงให้ได้ธรรมชาติตามที่เขาต้องการ
ให้มันใกล้เคียงกับธรรมชาติที่เขาอยู่
ใช่ใช่ครับ
อ๋อคุณจะไปใส่ตึกคอนโดมิเนียมให้เขาปีนเล่น
<laughs> ก็ได้นะ
ก็ได้ก็แปลกดีนะก็แปลกดี
ก็ได้นะ คือมันคืออันเนี้ยสนุกในการเลี้ยงทารันทูล่าอย่างหนึ่งคือการดีไซน์ที่เลี้ยงอย่างพี่ปีบอกแกถ้าทำเป็นตึกแต่มันเป็นทรงสูงอ่ะมันก็สวยพอโดนใยไปก็เหมือนเมืองร้างเลยเฮ้ยเท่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 ไอเดียดีใช่ใช่ไอเดียดีเพียงแต่เราจินตนาการว่าทรงสูงมันมีอะไรบ้างแล้วก็โมไปตามนั้นก็ไปตามนั้นใช่
ให้เขาปีนอ่ะ อ๋อ เฮ้ยเท่นะเหมือนล้างนะเหมือน เกาะตึกนะ เท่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  ใส่เข้าไปได้เลยใส่เข้าไปได้เลยอ๋อ
เคยเห็นฝรั่งแม่งเอากันดั้มใส่ไปแล้วก็ให้มันแมงมุมเกาะไม่เป็นกันดั้มซากกันดั้มโดนเฮ้ยเท่
จริงว่า เชียก็เท่ เฮ้ยเท่เท่เท่แล้วก็ปล่อยใยนะบางคนก็ใส่เป็นเมืองร้างไง
ใช่ ใช่
อ๋อเฮ้ยได้นะแล้วแมงมุมก็พ่นใยอยู่นะ
เฮ้ยไอเดียดีไอเดียดีนี่ สวยแล้ววันหนึ่งเราก็ไม่เห็นตึกเฮียอะไรเลยเพราะว่าใหญ่แม่งคุมหมด
เฮ้ยเท่แมดแม็กแมดแม็ก ก็แมงมุมแม่งใยคุมหมด ใช่อันนี้ก็คือเลี้ยงที่ไหนก็แล้วแต่ดีไซน์กัน
ใช่ ใช่
แนวราบแนวตั้งก็แล้วแต่ประเภทของแมงมุม
ใช่ ใช่แล้วถูกต้อง
อ่ะข้อต่อมาครับก็คือเจ้าทารันทูล่าเนี่ยกินอะไร
กินอะไรทารันทูล่าเนี่ยก็จะกิน
ผักบุ้งไหมกินผักบุ้ง
บ้าบอ มันก็กินแมลงกินสิ่งมีชีวิตเล็กๆ
อ๋อกินแมลง ที่มันมีชีวิตตัวเล็ก
กินหนอนกินอะไรก็แล้วแต่แต่คือในธรรมชาติเนี่ยเขาค่อนข้างจะหลากหลายอยู่แล้วเหยื่อ
ๆอ๋อ
ที่มันวิ่งผ่านมาผ่านรูผ่านถ้ำผ่านใย
วิ่งผ่านอ่ะเออ ขอกินหน่อยแหละ
ก็กิน
เออ
แต่ในที่เราเอามาเลี้ยงเนี่ย เราอาจจะไม่ได้ให้หลากหลายขนาดนั้นเราก็จะหนอนจิ้งหรีด ดูเบียร์พวกแมลงสาบที่
ก็คือที่เราหาง่ายด้วยเออเอาของที่เราหาได้ด้วย
ใช่ ใช่
อ๋อแมงสาบก็ได้
แมลงสาบดูเบียเขาจะมีเพาะไว้สำหรับการเลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะก็จะสะอาดไม่ใช่แมลงสาบแบบวิ่งตามบ้าน
อ๋อสะอาดสะอาด แมงสาบตามบ้านที่โดนใบก้อนมาแล้วครึ่งตัว
อ่า
<laughs> เอามาให้แมงมุมกินพากันตายคู่
ได้ อ่า คือโอเคไอ้เหยื่อพวกนี้มันดีตรงที่ว่ามันอยู่ในฟาร์มเลี้ยงเพราะฉะนั้นมันก็จะค่อนข้างสะอาด
สะอาด
ปลอดสารพิษอะไรอย่างนี้
ปลอดภัยอ๋อ
หนอนก็จะมีให้เลือกหลายชนิดหนอนนกหนอนแวกหนอนยักษ์อะไรเงี้ยคือตอนนี้วงการการเลี้ยง exotic สัตว์แปลกอ่ะมันเติบโตไปเยอะพี่ปิ
อืม
ไม่ใช่เฉพาะแค่ตัวสัตว์ให้เราเลี้ยงนะการพัฒนาการเรื่องของ
คนผลิตอาหารเออผลิตเหยื่อผลิตอาหาร
ผลิตเหยื่อก็ มีหลากหลายขึ้นสมัยเราเลี้ยงใช่ไหมจิ้งหรีดจิ้งหรีดจิ้งหรีดโอ้จิ้งหรีด
อ๋อ โอ้ยจิ้งหรีดอย่างเดียวเออาก็จิ้งหรีด
จิ้งหรีดก็หายากอะนะ
จิ้งหรีดโอ้โหจิ้งหรีดแล้วแถมเลี้ยงในบ้านร้องทั้งวันด้วยจิ้งทัดจิ้งทัดจิ้งทัด
จิ้งหรีดก็หายากนะ ใช่ เมื่อก่อนจิ้งหรีดกับหนอนนกเนี่ยเพราะว่านกคนเขาเลี้ยงกันมาเยอะแล้วหนอนนกก็มีเยอะเราเลี้ยงกันก็จิ้งหรีดหนอนนกแต่ตอนเนี้ยหนอนแวก
อ่าอ่า อ่าอ่า
waxworm
โหมีหมดเลยเนาะ
dubia red runner อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นมันจะเป็นพวกกลุ่มแมลงนั่นแหละพี่ปี
มีหมดมีหมด อ๋อ
ทารันทูล่าก็จะกินพวกกลุ่มแมลงก็แนะนำให้เปลี่ยนอาหารไปเรื่อยๆ
อ๋อเหรอควรเปลี่ยนอาหารไปเรื่อย
ไม่ใช่ว่าจิ้งหรีดจิ้งหรีดจิ้งหรีดมันน่าเบื่อ
มันจะได้ไม่เบื่อ
น่าเบื่อหนึ่งก็น่าเบื่อหนึ่งแล้วสองก็คือสารอาหารเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันเบื่อหรือมันยังไงแต่บางทีให้หนอนนกซ้ำๆอ่ะไม่กินเฉยเลยนะแต่พอไปเปลี่ยนเป็นแมลงกิน
อืม เอากลับมากินขึ้นมา
บางทีมันอาจจะต้องไปกระตุ้นหรือว่าเบื่อก็ได้กินมาม่าทุกวันแม่งก็เซ็งอ่ะ
เออเออจริงมันก็ต้องเปลี่ยนบ้าง
ใช่ แต่จริงๆแล้วที่สำคัญมันคือเรื่องของสารอาหารพี่ปิเพราะฉะนั้นเราหมุนเวียนเหยื่อไปได้มากขึ้นได้เท่าไหร่อ่ะมันก็ได้สารอาหาร
อ๋อ ก็จะดีแปลกใหม่สำหรับมุม
แปลกใหม่ขึ้นใช่
ก็ทำให้เขาไม่เบื่ออาหารเหมือนเลี้ยงเด็กเลยฮะ
ใช่
<laughs> ไม่เบื่ออาหาร
กิน กินกล้วยขูดทุกวันสมัยเราโอ้โหกล้วยขูดไอ้เหี้ยโคตรเก่าเลยเขาไม่กินกันแล้วมั้งกล้วยขูดเดี๋ยวนี้
เออกินไม่ไหวเหมือนกันเออไม่ไหวมาอีกแล้วกล้วยขูดไม่มีไม่มีเอากินโอ้ยซีแลก
ไม่รู้อ่ะ
เด็กรุ่นใหม่กินซีแลก
อันนี้แม่งรุ่นโบราณ
รุ่นโบราณกินกล้วยขูด
อ่า
มันจะโตได้แค่ไหนใหญ่เท่าบ้านหรือเปล่าเหมือนในหนังอะไรเงี้ย
อ่า เออแบบที่โฟโต้เจอหรือเปล่า
เออจะใหญ่ขนาดนั้นไหม
โอเคทารันทูล่าเนี่ยก็อย่างที่บอกมันมีหลายชนิดเพราะฉะนั้นแต่ละชนิดก็โตต่างกัน
อ่า ออกขนาดตัวไม่เท่ากัน
ใช่บางชนิด
อีทเบิร์ด
อีเบิร์ดกับบักเป้งแล้ว
โอ้โหมันก็โตเบลเลอร์เลยเออ
มันก็ใหญ่เลยแบบเท่าชามก็มี
เออเออ เท่าเออเท่าจานเท่าอะไรเงี้ย
แต่โดยเฉลี่ยถ้าเป็นทารันทูล่าแบบเม็กซิกันทารันทูล่าทั่วไปอ่ะ
อ่า
red knee flame knee fire leg อะไรเงี้ยกลุ่
อ่าอ่า
ม curly hair อะไรฮิตๆกันอ่ะที่เลี้ยงกันพื้นฐานไม่ได้หวือหวามากอ่ะจะอยู่ประมาณ6
อ่า
ถึง 8 นิ้ว
โอ้ยผมแปดนิ้วก็ใหญ่แล้วนะ
อ่าใช่ อันนี้คืออย่างที่บอกทุกคลิปอะเวลาเราพูดตัวเลขอะมันจะเป็นตัวเลขสถิติ
เออ
บางทีอาจจะไม่ถึง แต่มันจะอยู่ในประมาณช่วงเนี้ย สมมุติบอกว่า6 ถึง 8 นิ้วอันนั้นก็อยู่ประมาณแถวๆเนี้ย
ก็คืออยู่ที่เราเลี้ยงด้วยเหมือนกัน
ใช่ ใช่ก็อยู่ที่เราเลี้ยงบางทีก็อย่างที่บอกอ่ะ2
อัดอาหารให้หรือ
ปีก็ นิ่งก็มี <laughs> ตัวเท่าเดิม
ผม
ก็มีอาหารแบบไม่ถึง
ผมเลี้ยงทอใจ ผมก็ชอบลืมให้อาหารเนี่ยชอบลืมให้อาหาร
ใช่ อาหาร อาหารไม่ถึงอาหารไม่หลากหลายอะไรอย่างนี้ก็มีส่วน
เออเออเออก็เกิดตัวตามขนาดที่เราอัดอาหารให้กินเนาะ
ใช่ ใช่ แต่ว่าโตเต็มที่ถ้าเป็นอย่างที่บอกครับทารันทูล่าทั่วไปก็ไม่ได้ใหญ่มากถ้าเป็นกล่องอะคริลิกแบบที่ขายอยู่อ่ะไซส์12คูณ12นิ้วอ่ะเหลือๆเลยพี่นี่เดี๋ยวผมหยิบให้ดู
โอ้ย
อันนี้คือที่บอกครับเหลือ
เออสบายสบายอันนี้สบาย นี่ง่ายๆสบายสบายโอ้ยนี่เหลือจริง
เนี่ยอันนี้เหลือๆใช่ถ้าไซส์เนี้ยเหลือๆเห็นตัวแวบอยู่
เอานี่ มีตัวอยู่เลยโอ้ยนี่ฟูฟ่องเลยนะเนี่ยอันนี้ใหญ่โต
ใช่ ใช่คือถ้าเนี้ยถ้าเป็นอันนี้ข้างในเป็น
อ๋อ
golden knee เพราะฉะนั้น golden knee ตัวเต็มไซส์อยู่กล่องเนี้ยโอ้เหลือๆครับ
เออโอ้ยนี่สวยนี่สวยนะ
อ่า ใช่จัดแบบคืออันนี้จัดได้แต่ถามว่าถ้าเกิดคนไม่ได้มี option เยอะใส่กล่องพลาสติกธรรมดาไซส์เล็กครึ่งนี้ก็อยู่ได้ก็ไม่ได้เน้นจัดสวยงาม
เขาไม่ได้ขยันวิ่งขนาดนั้น
อ่า ใช่แต่อันนี้เน้นแบบสวยงามแต่งห้องด้วยก็จะไซส์นี้ดูดีดูสวยใช่
เอออันนี้เราแต่งห้องได้นะ อันนี้ถ้าใครแบบเนี่ยอย่างนี้ใส่อันไหนเหมือนพวกกะโหลกปลอมแต่ถ้าที่บ้านใครมีกะโหลกเมีย
ใช่ มีกระโหลกจริง
<laughs> ใครมีเมียเกลียดเมียเอากะโหลกเมียใส่นี่ก็ได้แล้วแต่
กะโหลกเมียกะโหลกพ่อตากะโหลกแม่ยาย
เออก็เนี่ยได้หมดเลยเนี่ยเอามายัดไว้ในนี้รวมกันทั้งครอบครัวเลยอย่างนี้อยู่ก็ได้
คนที่เราไม่ชอบอ่ะ
เออใครไม่ชอบเราก็บั่นไส้เขาอย่างนั้นก็ได้
เอากะโหลกลุงนั่นได้ไหม
เออเอารูปมาก็ได้เอามาสาปแช่งใส่ในนี้ก็ได้
กะโหลกลุงคนนั้นได้ไหม
อ๋อคนนั้นอุ้ยเขาจะไปตอนไหนไม่รู้นะ <laughs> อยากจับเล่นเราจับมาเล่นได้ไหม
อ่าฮะ จับเล่นได้ไหมตอบแบบดื้อๆก่อนเลย
อืม
จับเล่นได้ไหมจับได้
จับได้
แต่ควรไหม
ก็ไม่ค่อยนะ
ก็ไม่ควร ถูกต้องเพราะพี่ปีก็เลี้ยงอยู่เรื่องทารันทูล่าพี่ปีน่าจะรู้ก็คือจับได้ไหมอ่ะจับได้แต่ควรไหมก็ไม่ควร
<laughs> ก็ไม่ค่อยนะ ก็ไม่ค่อยก็ไม่ค่อยนะเออก็ไม่ค่อยนะ จับมันจับได้ครับอืม ไม่ควร
ควรไม่ควรเนี่ยบางทีอยู่ที่วุฒิภาวะด้วยเด็กมากๆก็ไม่น่า
อืม โอ้โหเด็กมากๆก็ไม่
ให้เล่น
ควรไม่ควรนะเออไม่ควรนะ
ใช่ไม่น่าให้เล่นหนึ่งคือไม่อยากให้จับเพราะหนึ่งคือแน่นอนครับทารันทูล่าเป็นสัตว์มีพิษ
อืม
กัดได้
อืมกัดได้
ถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็ต่อยได้
อ่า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 โดนมุมต่อย
ต่อยได้แต่นอกจากโอเคมันอาจจะนิ่งคุ้นมือไม่ต่อยแต่บางคนแพ้ขนก็มี
อืม ใช่เพราะขนก็คัน
ใช่คันแม่งคันขึ้นคอคันลามพื้นผื่นก็มีใช่
เพราะขนก็คันขนก็คัน จริงเขาอยู่สวยงามของเขาผมว่ามันก็โอเคแล้วนะ
ใช่คือถ้าให้แนะนำจากใจเลยนะจากความจริงใจเลยนะเลี้ยงจากตู้ดูพฤติกรรมสวยงาม
อืม สวยงาม บางคนก็อยากเหมือนฝรั่งไงคุณมาปล่อยในหน้าอมหรือปล่อยอะไรอย่างนี้ไง
ใช่ ใช่ ผมว่าไม่
อย่าไปถึงขนาดนั้นเลยเออ
ความรู้สึกส่วนตัวนะไม่ควร
เอออย่าถึงขนาดนั้นเลย
แต่ถามว่าอย่างที่บอกอะตอบดื้อๆว่าจับได้ไหมมันก็จับได้ถ้ามันไม่ดุนะตัวที่ไม่ดุที่มันคุ้นนะ
อืมอืมอืม
คือแล้วก็แล้วแต่ชนิดแล้วแต่สายพันธุ์ด้วยถ้าสายพันธุ์ที่มันดุอะคุณก็อย่าไปท้าทายเลยโอ้โหแม่ง
อ๋อ อย่าไป อ่ะถ้าประมาณแบบ
orange baboon พวกกลุ่มบาบูนนี้
โอ้โห อย่างนี้ตลอดเวลาเลย
หรือต่อให้บึ้งไทยอย่างเงี้ยโอ้โห
พร้อมส่ง โอ้โหไทยไม่ต้องพูดถึงไทยวิ่งใส่อย่างเดียวเลย
ของไทยนะแค่เคาะกล่องเนี้ย
มันผาด
มาแล้ว อันนี้ยังแบบไม่สนใจถ้าเป็นของไทยก็
วิ่งใส่เลยเฮ้ย โอ้ยผมเคยตอนวัยรุ่นเลี้ยงกัน
ที่เราเล่นกันอะไอ้เหี้ย
โอ้ โห
ให้จะให้ต่างนี้แม่งวิ่งขึ้นนี่
เออมันจะให้อยู่แค่ตรงนี้นะแบบ
เออใช่
โอ้ไม่ไหว
แต่จับจริงๆก็ให้อยู่ในความควบคุมของผู้เชี่ยวชาญ
อ๋อเอาที่ถ้าเกิด
คือใช้วิจารณญาณในการชมที่อะไรก็ขึ้นมา
เอาพี่คะพี่ยุทธที่บ้านไม่มีผู้เชี่ยวชาญเลยค่ะก็
เรียกพี่ไปก็ได้ค่ะถ้าอายุเกิน20แล้ว
แต่เลย ไม่เป็นผู้เชี่ยวชาญเลยค่ะได้เดี๋ยวเป็นผู้เชี่ยวชาญให้
แต่ถ้าอายุต่ำมาเกณฑ์กฎหมายไม่ต้องมาเรียกก็ไม่ไปเดี๋ยวติดคุก
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวติดคุกเดี๋ยวติดคุกฉะนั้นไม่จำเป็นก็อย่าพึ่ง
อ่าใช่โอเค
จับเล่นนะ ต่อมานะครับ ไอ้นี่มันอายุเท่าไหร่อ่ะเลี้ยงจนถึงอายุเท่าไหร่มันถึงจะตายอ่ะ
อ่า คืออายุไข
อายุไขของมันยาวนานแค่ไหนอ่ะ
ก็คืออายุยาวนานแค่ไหนทารันทูล่าเอาจริงๆถ้ามันจะแยกเป็นสองเพศพี่ปี ตัวผู้อายุสั้น
อืม อ๋อ
ตัวเมียอายุยาว
อายุยาวเพราะอะไรโดนตัวเมียด่าทุกวันตัวผู้อายุสั้นเลย
ใช่ คือในธรรมชาติก็ผสมพันธุ์ก็มีสิทธิ์จะโดนงาบอยู่แล้ว
อ๋อใช่ใช่ใช่ตามธรรมชาติของเขาเหมือนที่เห็นในสารคดี
ตามธรรมชาติ ใช่ครับแล้วคือตัวผู้เนี่ยเฉลี่ยอยู่ประมาณสัก2 ปี ก็จะพร้อมเป็นคาบสุดท้ายพร้อมผสมทำนวมทำตะขอพร้อมเกี่ยวพร้อมผสม
อ๋อ 2 ปี
พอพร้อมผสมเนี่ยในธรรมชาติถ้าเขาได้ผสมอ่ะ
อืม
มันก็จะค่อยๆม้อย <laughs> ใช้ภาษาว่าม้อยเขาอาจจะไม่
เจ้า นี่มีน้ำเชื้อเป็นร่างกายหรือไงวะเนี่ยฉีดน้ำเชื้อ
ก็คือ มันก็คือแล้วมันก็จะม้อยม้อยกระลอกอ่ะเคยได้ยินไหม
ก็เริ่มเหี่ยว เออ เริ่มเหี่ยวเฉาตายไปเอง
ใช่ก็คือนั่นไปเองเพราะฉะนั้นเขาจะอายุเฉลี่ยอยู่ประมาณแค่นั้นแต่ถ้าตัวเมียเนี่ยก็จะอายุค่อนข้างยืนเขาบันทึกกันมาว่าเป็น20
อ๋อ อ๋อ
ปีอ่ะพี่ปีแต่จริงๆผมก็เลี้ยงเลิกเลิกเลยยังไม่ได้เลี้ยงถึง20
อยู่ยาวขนาดนั้น
ปี
เราจะแยกก่อน
แต่ มากกว่า5 ปี6 ปีอะมีแน่ๆเพราะว่าอย่างไอตัวเนี้ยผสมไปหลายครั้งแล้วตัวผู้แม่งไปสวรรค์
มากกว่านั้นแน่ๆจริงว่า
ใช่ไปสวรรค์แล้ว
ตัวผู้ไปหลายตัวแล้วไอ้ตัวนี้ยังอยู่โอ้โห
อีนี่ยังอยู่เพราะอันนี้ตัวเมียอย่างเงี้ย
อมตะจริงเลย
ใช่ก็ยังอยู่ได้ก็ถือว่าอายุยืนกว่า
อ๋อเพราะนั้นตัวผู้อายุสั้นกว่าตัวเมียอายุยาวกว่า
อายุยืนกว่าใช่ตัวผู้ก็สถิติ2 ปีตัวเมียเขาบอกว่ากันเป็น20 ปีแต่ผมว่าในที่เลี้ยงจริงก็อาจจะไม่ถึงหรอกอืม
แล้วถ้าคน ผมว่ามันก็ไม่น่านะ
โหผมว่า 6 ปี7 ปี
โอ้โหนี่ก็เหนียวแล้วนะ
ก็เหนียวแล้วนะสำหรับแมลงนะ
นี่ก็นานแล้วสำหรับแมลงนะส่วนใหญ่แมลงแห้งตายกันหมด
ใช่ หรือแต่เพื่อนๆที่ดูอยู่มีใครเลี้ยงทารันทูล่า
ได้นาน
มาแล้วยาวนานกว่านี้ก็คอมเมนต์ได้นะเพราะอยากรู้เหมือนกันว่าคนบ้านเราที่เลี้ยงแล้วแบบเลี้ยงเป็น10
ขนาดนั้น เออ
ปีขึ้นอ่ะยังมีอยู่ไหม
อ๋อ
เพราะว่าสถิติมันมีบอกอยู่แต่ว่าเราไม่รู้ไง
ผมเคยไปเข้าสารนะเห็นเขาเสียบไม้เลี้ยงกันนะเป็นแถวเลย
อันนั้นน่ะ
เลี้ยงหรือเปล่าไม่รู้อะน่าจะอยู่ได้นานนะถ้าไม่ได้อะไรก็
แล้วแพงนะ
เสียบไม้เลี้ยง
แล้วไม่แพงมากเลยนะ
<laughs> แพงดิผมเคยไปกินแล้วเอ้ยผมเคยไปลองดูแล้ว
คือ ฝรั่งแม่ง ฝรั่งแม่งแทบไม่กินอะเหมือนแม่งถ่ายรูปอะก็มีความสุขแล้ว
นั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับ5คำถามยอดฮิตสำหรับการเลี้ยงทารันทูล่าแต่ถ้าคนฟังแล้วปุ๊บแล้วอยากแบบ
ครับ
อุ้ยฟังเสร็จแล้วชอบจังเลยไปซื้อเลี้ยงเลยซื้อได้ที่ไหน
อ่า อ่ะทีนี้ดิรออะไรเล่ามีเออ
<laughs> ที่นี่มีครับที่ Monster House นี่มีทารันทูล่าให้ด้วยเขาเรียกให้เลือกสรร
ผมขุดเองเลยขุดเองเลยไม่ใช่เพราะเองเพราะเองเพราะเอง
เพาะเองกับมือเพาะเองกับมือเขี่ยยึกยักยึกยักยึกยักยักนี่
นั่งตาจะหลุดอะ
ทำเองกับมือแหมขนเขินขึ้นเต็มตัว
ก็มีความเห็นหรือว่าอะไรที่อยากจะพูดคุยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับแล้วเดี๋ยวมีเวลาจะมาอ่านแล้วก็ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะมาตอบกัน
ถูกต้อง บางคนสงสัยเอ๊ะพี่ยุทธเลี้ยงทารันทูล่ามาไม่มีขนเลยค่ะขนเลี่ยนเลยดูให้ดีก่อนใช่ทารันทูล่าหรือเปล่า
อาจจะเป็นเงาะโรงเรียน
จะเป็น ซื้อเงาะมาเลี้ยงแล้วขนร่วงอย่างนี้เหรอ
เฮ้ยทำไมคุณมาทางทะลึ่งนะเนี่ย
ไม่รู้กัน
โอเค
เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับคลิปหน้าเราจะไปดูอะไรพูดถึงตัวอะไรแล้วค่อยไปดูกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
Monster House.